พี่น้องครับ วันนี้นะครับ นี่ มาแล้วครับ รถดั้มสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งต่อเสร็จนะครับ ตัวนี้ของอู่ช่างชินนะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0800946123 นะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ มาดูกันครับนี่ อันนี้จะเป็น JO 7C นะครับ 175 แรงนะครับ ปั๊มสาย อันนี้เครื่องปั๊มสายนะครับ คัสซีนอกนะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวจัดให้เลยครับพี่น้อง 4 ตัวนะครับ คัสซีนี้ทำให้เรียบร้อยครับ สวยกิ๊บเลยนะครับนี่ คัสซีนอกนะ นี่ครับ ตัวนี้คัสซีนอกนะครับผม นี่ ตัวนี้ใครหาอยู่นะครับนี่ ใครอยากได้รถดั้มราคาเบาๆนะครับ ช่วงนี้นะครับผม แนะนำเลยนะครับ รีบเลยครับ รีบจับจองเลยนะครับ นี่ นี่ครับ แปลงหน้าให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตัวนี้แต่งเรียบๆ <coughs> ตัวนี้แต่งเรียบๆนะครับผม ตัวนี้แต่งเรียบๆก็ ตัวนี้ก็จะเป็นโดมิเตอร์ 500 นะครับ ตัวนี้เครื่องก็เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับผม อันนี้พาดูคร่าวๆ อันนี้จะเป็นสีเทากากเพชรนะครับ สีเทากากเพชรนะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวมีอะไรอยู่ข้างในรถไหม ดูก่อน ก่อนยกหัว อ่ะ ไม่มีครับ ก่อน ตัวนี้ยกหัวเสร็จเรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องเปิดกระจังนะครับ ยกได้เลยนะครับผม ตัวนี้แปลงแบบว่าไม่ต้องยกไอ้กระจังหน้าออกเหมือน S700 นะครับ ไม่ต้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง นี่ครับพี่น้อง เครื่องฮีโน่ครับผม สวยๆครับ 175 นะครับ JO 7C นี่นะครับ ตัวนี้ใครกำลังหานะครับ ปั๊มสาย ราคาสบายกับสเปาเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็คัสซีไม่ผุนะครับ คัสซียังสวยๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่ผุเลยนะครับ คัสซีเนี่ย นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับ ว่าแต่งแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเอาหัวลงก่อนพี่น้องนะครับ หัวลงก่อนเด้อ เชน ปิดหัวให้หน่อย นี่ เดี๋ยวให้พี่ชายมาปิดนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านพี่ชายนะครับ รับทำคัสซี บิด เอาหัวลงให้ผมนะ อันนี้ก็นี่แหละครับ เจ้าของรถสวยๆ ราคาประหยัดครับ นี่ ไป ครับ ตัวนี้ ตัดเครื่องครับผม อู้ นี่ก็ภายในนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตอนเดียวนะครับผม ฮีโน่ เหมือนเดิมครับพี่น้อง มาดูเข็มไมล์กันก่อน เข็มไมล์เท่าไหร่เนี่ย เข็มไมล์ นะครับผม นี่ภายในนะครับ นี่ครับ ภายในก็แต่งเต็มให้ครับ ตัวนี้นะครับ หัวเก๋งล้างให้ทำความสะอาดหมดเรียบร้อยนะครับ ปลั๊กกงปลั๊กไฟติดหมดนะครับผม นี่ครับ อันนี้ไฟก็ติดนะครับ ติดหมดเลย ระบบไฟทำงานปกตินะครับ ตัวนี้หัวเก๋งนะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็เข็มไมล์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เข็มไมล์ไม่น่าจะตรงนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันครับพี่น้อง เสียงเงียบๆ นะครับ อันนี้ปั๊มสายครับ ไปตามเท้าเลยครับ นี่นะครับ ใครหาเด้อ ไม่ควรรีรอนะครับ อันนี้ก็จะมีไอ้ตัวเวลาเรายกดัมเสร็จ ไอ้ตัวนี้ค้ำได้นะ นี่ครับ เหล็กตัวนี้ค้ำได้นะครับ นี่ครับ เหล็กไอ้ตัวนี้มันค้ำเวลาเราจะซ่อมรถด้านในดัมนะครับ กลัวดัมลงนะครับ อันนี้ได้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวมาหาเจ้าของกันว่าขายกี่บาทเนี่ย นะ ไหนล่ะเถ้าแก่ เถ้าแก่อยู่ไหนนี่ คันนี้ทำอะไรให้บ้างเนี่ย พร้อมใช้งานเนี่ย ถ่ายอะไรบ้าง ถ่ายน้ำเบียร์ มาเข้ามาในกล้องหน่อยมา นี่ เดี๋ยวถามหัวหน้าเลยนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับถ่ายอะไรให้บ้างทำอะไรให้บ้างนะครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย อะไรอีก เกียร์ ของเหลวทางใต้ทั้งหมดเลย
ครับ
เปลี่ยนหมดหม้อน้ำทำให้ใหม่หมด นี่นะครับบางตอนี้ได้ไหม ไอตัวข้างล่างเนี่ย
ของโตก็
ถ้าลูกค้าจะเอาเนี่ย
ได้ครับ
ให้เนาะ ให้นะครับ ป๋าชินจัดให้อยู่แล้วนะครับ ก็ราคาอินวอย
65
65 650,000นะครับอินวอยนะครับ อันนี้ราคา 650,000อินวอยนะครับย้ำว่าอินวอยอินวอยนี่คืออะไรบางคนไม่รู้นะอินวอยก็คือเอกสารอินวอยมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้จักขนส่งหรือจะไปทำมาเองก็ตามสบายครับทำได้เนาะนะครับ แต่ถ้าทางอู่จะทำให้ราคาเท่าไหร่ครับ
135,000
135,000 135,000 บาทนะครับก็รวมไปทั้งหมด70เท่าไหร่เนาะ ตีไปประมาณกลมๆ78นะ78นี้ถ้าลูกค้าขอไอ้อันนี้ได้ไหม นาซากระจกนาซานิดหน่อย ได้ไหม เอา ถามเท่าแก่ก่อนนะ ก็คือใครอยากจบยอดแต่งเต็มให้นะครับชุดนาซานะครับเนี่ย พวกไอ้ จับตรงเนี้ยจอจานกระจกจอจานนะครับนี่ ใส่ให้หมดเลยนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ78นะครับต่อรองนะครับผมสนใจเข้ามาดูที่อู่ช่างชินได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้นะครับพี่น้องนี่ 080 094 6123 นะครับก็ฝากอู่พี่ชายด้วยนะครับอีกหนึ่งอู่นะครับผมก็ พี่ท็อปแท็บก็เคยมาทำคลิปให้แล้วนะครับผมพอดีผมผ่านมาดูก็เลยทำคลิปให้พี่อีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้คันใหม่เข้ามาใหม่นะ 7O JO 7C 175 แรง โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ